สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะวันนี้มาพบกับครูอัดนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องแสงและการมองเห็นนะคะวันนี้นะคะครูจะมา สอนในเรื่องการมองเห็นวัตถุนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการมองเห็นวัตถุนั้นเราจะใช้ดวงตาและก็ส่วนประกอบของตานั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยจ้า
การมองเห็นวัตถุ แสงจากดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตบนโลก พืชใช้แสงช่วยในการสร้างอาหารเพื่อการดำรงชีวิตและเจริญเติบโต มนุษย์และสัตว์ใช้แสงในการมองเห็นและทำกิจกรรมต่างๆได้ หากวันใดไม่มีแสงนักเรียนมี ผลต่อนักเรียนอย่างไร หากวันใดไม่มีแสงจะมีผลต่อนักเรียนอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นถ้านักเรียนไปอยู่ในบริเวณที่ไม่มีแสงสว่างเลย นักเรียนลองคิดตามดูนะคะ จากรูปนะคะ เราสามารถมองเห็นผีเสื้อ ดอกไม้ และต้นไม้ได้ เนื่องจากแสงจากดวงอาทิตย์กระทบผีเสื้อ ดอกไม้ และต้นไม้ แล้วสะท้อนเข้าตาเรา การมองเห็นวัตถุเป็นแหล่งกำเนิดแสง แสงจากวัตถุนั้นจะเข้าสู่ตาโดยตรง ส่วนการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง ต้องมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงไปกระทบวัตถุแล้วสะท้อนเข้าตานะคะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นักเรียนสังเกตรูปต่อไปนี้นะ เราอ่านหนังสือได้เมื่อมีปริมาณแสงที่เพียงพอนะคะ จากแหล่งกำเนิดแสงกระทบตัวหนังสือแล้วสะท้อนเข้าตาเรานะคะ แสงช่วยให้เรามองเห็นเมื่อมีแสงเข้าสู่ในตาทำให้เรามองเห็น ดังรูปต่อไปนี้นะคะ รูปที่1 รูปที่2 แบบนี้ เมื่อไม่มีแสงเข้าสู่ในตา เมื่อไม่มีแสงเข้าสู่ในตาทำให้เรามองไม่เห็น เช่นเราปิดตาหรือผ้าปิดตาเอาไว้แบบนี้ จะไม่มีแสงเข้าสู่ในตาเราทำให้เรามองไม่เห็น ต่อมานะคะ คืออวัยวะเนาะ ก็คือดวงตาของเรานะคะ ในดวงตาของเราก็คือเป็นในตานะคะ เขาจะเรียกว่าในตา เป็นอวัยวะสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ ส่วนประกอบที่สำคัญของในตามีดังนี้ อันที่หนึ่งก็คือกระจกตานะคะ กระจกตาเป็นส่วนที่อยู่ ที่ผิวหน้าและหุ้มลูกในตาไว้นะคะ เป็นตัวกลางโปร่งใสนะ จะเป็นอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วน ม่านตานะคะเป็นเนื้อเยื่อส่วนที่มีสีของในตา นะคะ ควบคุมปริมาณแสงที่ผ่านเข้าสู่เลนตา ก็คือตรงนี้นั่นเอง นะคะ ต่อมารูม่านตา รูม่านตา รูม่านตาเป็นช่องกลางม่านตาเป็นส่วนที่มีสีเข้มกลางในตา รับแสงผ่านเข้าสู่เลนตา นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ จุดดำๆตรงนี้ต่อมาก็คือเลนตา เลนตาเป็นเลนนูน นะคะทำหน้าที่รับแสงจากวัตถุมีความยืดหยุ่นเพื่อให้เราสามารถมองเห็นวัตถุที่ระยะต่างๆได้ชัดเจนตลอดเวลานะคะ และก็ ส่วนประกอบสุดท้ายก็คือจอตาหรือเรตินานะคะ เป็นเนื้อเยื่อสีดำชั้นในสุดประกอบด้วยใยประสาทที่ไวต่อแสงเป็นจำนวนมากนะคะ เซลล์ประสาทเหล่านี้จะรวมกันเป็นประสาทตา ซึ่งจะทำหน้าที่เปลี่ยนสัญญาณแสงเป็นสัญญาณไฟฟ้าเข้าสู่สมองแล้วสมองเนี่ยแปลความหมายเป็นภาพที่เห็นนะคะ อันนี้คืออวัยวะ สำคัญนะคะ ก็คือส่วนประกอบสำคัญของในตาที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ แสงจากดวงอาทิตย์สามารถทำร้ายในตาเราได้เช่นเดียวกับทำร้ายผิวหนังของเรานะคะ และยังเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดโรคต้อกระจก โรค จอประสาทตาเสื่อมนะคะ เมื่อต้องเผชิญกับแสงของ ดวงอาทิตย์หรืออยู่กลางแจ้ง ดังนั้นเนี่ยเราควรใส่แว่นตากันแดดเอาไว้นะคะ และที่สำคัญเลยเราห้ามมองแสงจากดวงอาทิตย์โดยตรงนะคะ นอกจากจิตรกรรมกลางแจ้งแล้วแสงจากจิตรกรรมในร่มเช่นแสงจากจอคอมพิวเตอร์นะคะ จากโทรศัพท์เคลื่อนที่หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ย ถ้าเรามองหรือใช้เวลาต่อเนื่องเนี่ยเป็นเวลานาน จะทำให้เกิดอาการตาล้าตามัวแล้วก็ตาแห้งนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดอาการปวดหัวด้วยก็ได้นะคะ มีปัญหาในการปรับโฟกัสสายตา เมื่อรู้สึกตาแห้งเนี่ย เมื่อรู้สึกว่าตาแห้งเนี่ยควรกระพริบตาหรือพักสายตาจากหน้าจอทุกๆ 20 นาทีนะคะ เป็นเวลา 20 วินาที โดยให้มองไปไกลๆระยะประมาณ 20 ฟุตนะคะ และควรมีระยะห่างจากหน้าจอประมาณ 25 เซนติเมตร เพราะในตาเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญในการดำรงชีวิต ดังนั้นเนี่ยเราควรถนอมสายตาของเราให้ดีนะคะ อันนี้จากรูปเนี่ยเป็นเครื่องมือนะคะ เป็นเครื่องมือวัดความสว่าง เรียกว่าลักมิเตอร์นั่นเองนะคะ สำหรับ
ค่ะ คลิปวิดีโอของเราได้จบลงไปแล้วนะคะ เป็นไงคะ ตามีส่วนประกอบ อะไรบ้างคะ คือกระจกตานะคะ ม่านตา เลนตา รูม่านตา แล้วก็จอตานะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีภาระชิ้นงานนะคะ ให้นักเรียนทำลงในหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ หน้า 7 108 และ 109 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ